สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ที่ติดตาม ให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด พบกันอีกเช่นเคยกับคลิป เหรียญ ที่ มีราคาเกินหน้าเหรียญ มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน เหรียญนี้ เป็นเหรียญ50 สตางค์ เป็นเหรียญรุ่นเก่า ของรัชกาลที่ 9 เป็น สีทองเหลือง นะครับ เหรียญนี้จะเก่ามาก นะครับ จะเก่ามาก เหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ. 2493 มีราคานะครับ มีราคาซื้อขาย แต่ รุ่นนี้ยังไม่แพง นะครับ รุ่นที่แพงนะครับ เลข0กับเลข5เนี่ยจะชิดกัน จะติดกัน นะครับ สอเสือกับตอเต่าก็จะติดกัน นะครับ รุ่นนี้ ห่าง ราคาก็ไม่สูง ความนิยมต่างกัน ในหมู่นักสะสม นะครับ แต่มีราคาซื้อขายนะครับ50 สตางค์ ตราแผ่นดิน ปีพ.ศ. 2493 นะครับ ก็ หลักร้อยขึ้นแหละนะครับ สภาพ นี่ก็ยังสวยอยู่ สามารถมองเห็นชัด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาแว่น ตัวหนังสือ พระบรมรูป นะครับ ลวดลายต่างๆ ก็ยังมองเห็นอยู่ ใครมีนะครับ ถ้าจะขาย ก็ส่งรูปไปประเมินราคาร้านที่เขาประกาศรับซื้อ เขาจะประเมินราคาให้เรา นะครับ ช่องเรานะครับ ช่องนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ ไม่ได้รับซื้อเป็นคลิปที่ให้ข้อมูล นะครับ คลิปที่ให้ข้อมูลให้ความรู้ นะครับ เราไม่ได้ประกาศรับซื้อ แต่มีช่องประกาศมีช่องรับซื้อแน่นอนสำหรับเหรียญนี้ ชนิด50 สตางค์ปีพ.ศ. 2549 ราคาก็อยู่ที่คนซื้อกับคนขายตกลงกัน คลิปนี้ก็มาให้ข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญขายได้ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ